โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Warzone นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นในโหมด DMZ นะครับ ซึ่งก็เป็นโหมดที่เราต้องเข้ามาทำภารกิจนะครับผม แล้วก็ออกไปนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง <laughs> วันนี้เรามาคนเดียวนะครับ ก็อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่ ซึ่งเกมนี้เราเอาของเข้ามาได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตายนะครับ ของทุกอย่างที่เอามาก็ จะหายไปนะครับ แล้วก็ในแมปมันจะมีผู้เล่นกับ AI อยู่ด้วยกันนะครับผม อย่างเช่น ไอตัวนี้นะครับ ตรงนั้นอีกหนึ่งนะครับผม โอเค เราจะจัดการมันเลยไหม แน่นอนนะครับ ขอยิง1เมตร เมื่อกี้ยิงออกไป2ซึ่งบอทมันยิงแรงนะเกมเนี้ย เดี๋ยวเราจะหา quest ทำใน map นะครับเอา quest ไหนดี งั้นผมเอาอันนี้แล้วกัน นะครับ เมื่อเราได้ quest แล้วก็ไปทำกันเลย อันนี้เป็นปืนที่มันสุ่มมาให้ผมนะครับ เพราะว่าคือเราไม่มีปืนอะไรเหลือแล้วนะครับ เพราะว่าผมเอาลงมาก็แตกหมดนะครับ อันนี้เกมนี้คือผมเพิ่งเล่นเมื่อวานเลยนะ อาจจะยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ 2ตัวครับ มันเห็นแล้ว สามตัว โอ้ โอเค เหมือนมีคนยิงข้างหลังผมเลยวะ เนี่ย มันคนหรือบอทยิงอะผมแยกไม่ออกเลย <laughs> ปืนบอทเนี่ยแหละ เข้าไปสิ โอเค ตอนนี้ก็ขอหาของก่อนนะครับ เอาของไปขาย เกมนี้นี่มันต้องขายของในเกมนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกทาคอฟที่หาของเสร็จก็ออกจากแมปไปแล้วก็ไปขายนะครับ เอ๊ะ เราต้องไปทางนู้นนี่หว่า มาผิด อุ้ย มีปืน2ปืนเหมือนกัน โอ้ one tap one tap เฮ้ย โอ้ มาแล้ววะ ไม่มี scope นี่ไม่ถนัดเลยนะ เฮ้ย มันเป็น snipe อ่ะบอทตัวนะ ระเบิดปะเนี่ย วิ่งก่อนครับ โอ้ก่อนเราหมดแล้วด้วย โอ้ แย่ละแย่ละ ขอตั้งหลักแบบ ไปไหนแล้วเอ่ย เจอแล้วครับ ยิงหัวจะโดนไหม1เม็ด คือผมปรับภาพกากมากแล้วมันมองไม่เห็นหัวด้วยซ้ำ3ตัวข้างบน sniper โอเค มี snipe 1ตัวนะครับ ตัวในบ้านก่อนแล้วกัน โอเค ใกล้พอแล้ว <laughs> กะจะเปิดก่อน แต่มันเปิดแล้วก่อนวะ โอเค อยู่บนบ้านตัวหนึ่ง เดี๋ยว โอ้โห โอเคเว้ย หลังยิง เชียร์แล้วมีฮอด้วย โอ้ชิต โอ้ย เมื่อกี้นัดสุดท้ายพอดีเลยนะ คือผมอยากได้เกาะมากนะตอนนี้ ถ้ามันมีตัว โอ้ ไม่ <laughs> อันนี้คือกด give up เลยครับ เพราะว่าเรามาคนเดียวไม่มีใครช่วย มารอบสองรอบสองเมื่อกี้ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นการวอร์มมือนะครับ อันนี้เป็นปืน DMR นะครับ ถ้ามี scope จะดีมาก แต่มันไม่มี อันนี้มันสุ่มให้เราแบบว่า <laughs> มันไม่มี scope สักอันเลยครับปืนว่าแต่เราจะไปไหนดีเอ่ยไปช่วยตัวประกันนี่มันทำยากนะครับ อันนี้แหละ Deliver Cargo ผมว่าน่าจะง่ายนะครับ แค่เอาของไปส่ง มาดูกันว่าจะง่ายไหม ผมเจอ1ตัว 2ตัว ยังไม่ยุ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวตายอีก แบบเมื่อกี้ หรือว่าจะเอาเลยวะ แล้วก็ปืนมาใช้ไง โย่ไปไหนแล้ว หนึ่งตัว สองตัว โอ้ยนี่มันมาเนียนกับต้นหญ้าเลยนะ โอเค สามตัว เกาะน้อยนี่มันเปราะบางจริงๆ ยังมีเสียงยิงอยู่เลย ขอปืน อุ้ย โอ้โห ผมว่านะ ผมควรไปจากที่นี่ ขอของหน่อยแล้วกันนะ มีร้านขายของอยู่ใกล้พอดี ที่ขายของ อ๋อ นี่ ขายให้หมดเลย ปืน ไม่มีสไนให้เหรอวะ ถ้าเป็นงั้นผมซื้อปืนนี้แล้วกันนะ พอให้มีอะไรใช้นะครับ จริงๆปืนเมื่อกี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็เลยซื้อใหม่ อันนี้คนหรือบอท คนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อ๋อ มันคือบอท มันคือบอท ผมเห็นมันวิ่งไง ไปก่อนดีกว่าเนาะ ไปก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ย อย่า มันมี2ตัวตรงนั้นน่ะ แล้วผมวิ่งมาผมไม่ได้มองเลย เอาใหม่เลยครับอย่างนี้ โอเค <laughs> มาครับผมรอบนี้ นิวเคลียร์มันทำยากอะ ไม่ได้ยากหรอก แต่ว่าผมไม่รู้ไงว่ามันทำไง คือทำไมผมสุ่มได้แต่กระบอกนี้วะเนี่ย โอเค โอ้ตรงนั้นเป็นฝูงเลยวะ โอ้ enemy มันเห็นแล้ว <laughs> โอ้ ตรงนี้ก็มี โอ้ ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค น่าจะหลุดแล้วนะ หลุดยังวะ โอเค หลุดแล้ว ขอเข้าจากด้านนี้แล้วกันนะ เอาด้านที่บอทน่าจะน้อยๆหน่อย เมื่อกี้ผมเห็นแถวนี้มันมีกี่ตัววะ ตรงนี้อีก2 3ตัว 4เลยเหรอ 4ผมจะยิงไหวไหมเอ้ย มันยิงใครวะ โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว แอบก่อน แอบก่อน นั่นคนหรือเปล่า ทำไมมัน คน โอเค อันนั้นคน มันอาจจะยังไม่รู้ว่าผมอยู่นี่ครับ น่าจะมาทำ quest เหมือนกันหรือเปล่า ยิงอย่างนี้นี่คนหรือบอท โอ้เฮ้ชอต เมื่อกี้มันมีคนลงอ่ะเข้าไปไหนแล้ว มันไม่ไปยิงตัวนั้นเลย โอ้ ลูกซองเกือบตาย โอ้โห แย่ละ อย่าเพิ่งใส่ได้ไหม <laughs> เนี่ย คือบอลมันเก่งไปเว้ย มันแบบว่าเดินไปเจอหน้ามันวีหนึ่งนี่มันเอาตายเลยนะเนี่ย โอ้ โอเคครับ <laughs> ก็สำหรับคอนเทนต์เราวันนี้จบแล้ว ไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับก็แนะนำว่าไปหาตี้เล่นดีกว่านะครับผมกดคนเดียวมัน ผมไม่ไหวว่าคนอื่นอาจจะไหวนะแต่ผมไม่ไหว <laughs> นะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยครับ ไปแล้วผม